สถานทูตญี่ปุ่นเขาขอ คนที่ไปดิวเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น ก็คือภูมิต่ำนั่นแหละ แล้วพลเอกณัฐพลเนี่ยแกอ้ำๆอึ้งๆแกไม่พูดออกมาเอง แกก็เลยรับเละเลยรับรถทัวร์เละเลยจริงคนที่สั่งแกคือภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นก็สมควรแก่เหตุแล้วที่แกจะโดนรถทัวร์ลงเละเลยเพราะอะไรก็แกดันไปเกรงใจรักษาการนายกรัฐมนตรีที่กำลังหมดอำนาจทำไมล่ะก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่งก็ดันสั่งอยู่นั่นน่ะ คนบอกว่าสินค้าอะไรบ้างนะคะที่นำเข้าจากเขมรไม่เคยทราบเลยค่ะประเทศญี่ปุ่น บริษัทยักษ์ใหญ่เลยแหละ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เคยประสานงานมากับแก๊งคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะตอนที่คุณหนูตุ้งติ้งยังใหญ่อยู่หลังจากนั้นก็ประสานงานมาอีกรอบนึงตอนที่คุณพี่ภูมิต่ำเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนคุณหนูตุ้งติ้งอ่ะ แก๊งบริษัทญี่ปุ่นนั่นเนี่ยก็ประสานผ่านคุณภูมิต่ำมา ฉันไม่อยากจะพูดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างนี้เนี่ยคุณภูมิต่ำเนี่ยของดิฉันเนี่ยเขารักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่เพราะว่าเสี่ยหนูเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อสภาก็เลยไปสั่งหน้าสั่ง5สั่ง8ไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณนายกเสี่ยหนูเนี่ยก็ไปเหมือนกับแกก็ไปเกรงใจภูมิต่ำเหมือนกันน่ะเข้าใจไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ย คุณพี่ณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาการตอนนี้นะ แกก็ไปฟังภูมิต่ำสรุปเลยนะที่แกอ้ำอ้งอึ้งอึ้งไม่กล้าพูดแล้วก็แกแอนอกสามศอก ของความเป็นพลเอกแกรับเสียเองเนี่ยจริงๆแล้วคนที่สั่งให้มีการ คนที่สั่งแกให้มีการแบบว่าเจรจากับ เขมรไปเถอะเรื่องเกี่ยวกับการเปิดด่านบางช่องบางตอนเพื่อที่จะให้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ขนอะไรรถเขาอะอะไรนู่นอะไรนี่ที่มีการไปใช้แรงงานอยู่ที่เขมรเนี่ยขนอะไรของเขามาก่อนเพราะว่าสถานทูตญี่ปุ่นเขาขอ คนที่ไปดิวเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น ก็คือภูมิต่ำนั่นแหละ แล้วพลเอกณัฐพลเนี่ยแกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแกไม่พูดออกมาเอง แกก็เลยรับเละเลยรับรถทัวร์เละเลยแกรับเละเลยแกรับรถทัวร์เละเลยแต่จริงๆคนที่สั่งแกคือภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นก็สมควรแก่เหตุแล้วที่แกจะโดนรถทัวร์ลงเละเลยเพราะอะไรก็แกดันไปเกรงใจรักษาการนายกรัฐมนตรีที่กำลังหมดอำนาจทำไมล่ะก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่งก็ดันสั่งอยู่นั่นน่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไม่มีอำนาจที่จะสั่งเราก็ไปฟังอำนาจสั่งการของเขาอยู่นั่นน่ะ ฮะท่านพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็ก ท่านพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กดร.มัลลิกาขอบอกขอรีวิวพลเอกอะไรนั่งฟังอยู่ก็ตามแต่ไปบอกบิ๊กเล็กด้วยนะดร.มัลลิกาขอกล่าวก็ต้องจะไปเกรงใจเขาห้าภาษาของหอกอะไรล่ะคะเขาหมดอำนาจวาสนาไปแล้วลูกพี่เขาก็ติดคุกอยู่แล้วเราจะไปฟังคำสั่งเขาหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะคะคุณพี่ นะคะเราเนี่ยเป็นหัวราชสีห์ไม่ใช่หัวหมาเอ้ยไม่ใช่เราเป็นอะไรนะสักอย่างหนึ่งอะ เราเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกำลังจะเป็นว่าการแล้วประสบการณ์เนี่ยเราเป็นรัฐมนตรีช่วยมาตอนนี้เราจะเป็นว่าการเต็มสูบแล้วเราจะไปฟังใครอีกล่ะเราจะไปนั่งฟังใครสั่งอีกล่ะ นั่นแหละนะคะนั่นแหละค่ะตามนั่นแหละ อะไรนะหัวหมานำราชสีห์กูยังงงเลยว่าแกไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนวะคือมันหมดรูปเลยอะแกไปพูดได้ยังไงว่าหัวหมานำราชสีห์ผมมาเป็นหมานำราชสีห์คือกูงงมากเลยอะคำพูดแบบนี้ไม่ควรพูดไม่ควรจะออกจากปากของพลเอกนะคะท่านจริงๆแล้วท่านต้องปรับปรุงในเรื่องกองทักษะการสื่อสารสักนิดนึงขอโทษนะคะที่แบบอุตส่าห์เป็นจระเข้เขาเรียกนะ สอน ขอโทษนะคะขอโทษที่อุตส่าห์ไปแซวไปแซะแล้วก็ไปสอนจระเข้ว่ายน้ำนะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่านะคะท่านทักษะการสื่อสารของท่านเนี่ยมันเป็นปมปัญหามากๆเลยทักษะการสื่อสารกับประชาชนของท่านมันเป็นปมปัญหามากๆหนักมาก โอ้น่ะสิประชาชนเขาบอกว่าท่านเป็นพลเอกนะคะแล้วขณะเดียวกันท่านก็เป็นพลเอกมาตั้งหลายปีแล้วก็ตอนนี้ท่านเกษียณราชการไปก็กลับมาเป็นพลเอกซึ่งเป็นรัฐมนตรีอีกทีนึงเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะเคยรบหรือไม่เคยรบแต่ที่แน่ๆท่านก็นะคะอยู่หน้าห้องนะคะของบรรดาพวกพลเอกต่างๆมาท่านเป็นเด็กหน้าห้องใช่ไหมล่ะทีนี้ขณะเดียวกันท่านก็ได้ดิบได้ดีเป็นที่ไว้วางใจทีนี้เนี่ยบรรดาพวกทหารนักรบเขาเนี่ยไม่ค่อยขุ่นเคืองใจเขาขุ่นเคืองใจอ่ะท่านเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำไมไม่ไปปรึกษาเขามั่งอ่ะ นึกออกใช่ไหมคะแล้วทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ไปถามเขามั่งสิทัพบกทัพเรืออากาศท่านก็ถามน้องๆเขามั่งสิท่านจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีที่ไปฟังฝ่ายการเมืองเยอะแยะมากมายไม่งั้นท่านจะมาเป็นรัฐมนตรีทำไมล่ะเขาก็เห็นท่านเป็นพลเอกเขาก็เลยให้ท่านเนี่ยมานั่งขัดตาทัพอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็จะต้องเป็นว่าการแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดู4ดู8นิดนึงสินึกออกใช่ไหมคะท่านโอเคนะคะท่านตามนั้นนะคะดิฉันก็ด้วยความปรารถนาดีนี่ถ้าเกิดไม่เกรงใจพี่ปองอัญชลีนี่กูล่อเยอะมากกว่านี้อีก เขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละอันนี้ก็โอ้ยบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละ สระเอ็กไม่ใช่สระเอะโอ้ยเนาะ แม้ไม่เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่มั่งเลยพวกเธอเนี่ย เวลาจะคอมเมนต์อะไรเกรงใจพลเอกเขามั่งสิคะเขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละมันสระเอ็กไม่ใช่สระเอะแน่เอ้ย แหมเนาะ แกหัดเกรงออกเกรงใจพลเอกเขามั่งเซพลเอกพลโทนะสระโอโมโอพลเอกพลโทสระโอโอโอ หัดเกรงใจมั่งเซ บิ๊กเล็กบิ๊กเล็กไม่เลอะบิ๊กเล็กไม่เหลือแล้วทำไมเขาไม่เหลือเละหมดแล้วค่ะพี่ กอบกู้ทันไหม ตอนนี้กอบกู้ทันไหมเนี่ย โอ้ย กอบกู้ทันไหมคะ มีคนบอกว่า รัฐบาลอนุทินไม่เอาบิ๊กเล็กค่ะเอาไม่เอาเลยล่ะเขาตั้งตั้งแต่คนแรกเลย <laughs> อนุทินตั้งอนุทินลากมาตั้งตั้งแต่คนแรกเลยคนนี้เป็นรัฐมนตรีโควต้าของนายกอนุทินเลยมึงคนนี้คนแรกเลย ไม่เอาเลยล่ะล่าสุดอนุทินยังแก้ตัวแทนด้วยเอาสิเส้นใหญ่ขนาดไหนมึง ขณะเดียวกันรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจยังไม่มาเลยบิ๊กเล็กไปไหว้คนแรกเลยคนนี้คนแรกเลยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย จริงๆแกเป็นคนน่ารักคนนึงแหละ น่ารักยังไงดร.มัลลิกาแกแบบอะไรนะผมก็เคยคิดว่าผมก็ยังไงนะ